เสาแรกเป็นเสามงคล ที่สู่ได้อูได้จาเสาที่สองสาวนางพญาความหมายมันมีอย่างใดกู้ข้างเจ้าเก้ากับเปิ้นว่าเจ้ากัน เสียงเงินไปถึง2 ล้านนะ ยกเสาขึ้นตั้ง วันที่17 พฤศจิกา
17 พฤศจิกายนปีแล้วเนาะ
ลิงเอายามตีนฟ้ายก จากนั้นนะก็ได้ปกเสา ไอ้เขาก็จะทำแหมกำคนงามนั่งอยู่ที่นี้เสานางพญาเป็นเสาต้นที่สองมันเป็นอย่างใดความหมายมันนี้ จี มและนำ
อันเสามงคลอันนี้เปรียบเหมือนป้อแห่งต้นนี้นอได้ปอเปียงกันเสานางพญาปกขึ้นแหมอัน ความหมายอันนั้นเหมือนแม่คอยพอเฝ้าดูแลบุตรตาละพระคุณมารดานี่ยิ่งใหญ่แต่ เป็นได้ตึงเมียเป็นได้ตึงแม่เฝ้าคอยดูแล กำจุน
ถ้ามาเตะเป็นพ่อกับแม่ก็เตะเป็นผัวกับเมีย จะได้อยู่ด้วยกัน
เคียงบ่าเคียงไหลลูกไปตลอดชาติอันใดวิขาดแม่สามารถเกื้อหนุนการเงินการงานกู้บรรการรุนสนับสนุนกำจุนลูกเต้าแม่เปรียบเหมือนเสานางพญาคอยนำกำพาครอบครัวมาแต่เก่า
ผู้ปิดทองหลังพระ
จีม และน้อง
จะเป็นเฮือนแก้วมันจะเป็นเฮือนกับผัวต้องนำก่อนเมียสอนตัวหลัง จะมีเข้าของเงินคำมาจะอยู่ตัวกันมั่งมุนตุนเต้าผัวก็จะหิเมียก็จะหาจะเป็นดีมานี่ก็แต่เรา ตั้งแต่น่าจะมามุนตุนเต้าอยู่ด้วยกันกู้ผัวตัวเมีย
แม่นแล้วเจ้าและเสาอื่นๆนี่เปรียบเหมือนลูกเหมือนเต้านะไอ้เนอะ
จะเป็นเสาจอกว่าจะเป็นเสาเจงอันนั้นเตะได้ลูกหลานตั้งนี้จะได้อยู่ด้วยกันอยู่ม่วนกินวันจะลื่นไปตั้งหน้า อันนี้เป็นความหมายของเสาที่สูบอกไอ้ละกะตื้มบจา
แม่อุ้ยจะเมื่อละกา
จี แม่อุ้ยจะปิกแล้ว
เหมือนลูกหมูตอนนี้เปรียบเหมือนเสาอื่นอื่นนะก้อยก็มาก้อยยืนบ่ฮือ นหือไหลเสาจ้องเสาแจงเสาแหลงคันใดเสาเต่าไฟเปียบเมื่อนาตนลูกช่วยกันดูมรสุมเข้ามาอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาถูกตึงพ่อตึงแม่ตึงเต้าตึงลูกอยู่ด้วยว่าความผูกพัน
มันถึงจะได้เป็นครอบครัว
เจ้า
มีพ่อแม่ลูกหลานต่างเต้า
อยู่ด้วยกันละมีความสุขตึงครอบครัวสุขสันต์นะแม่ช่วยกันนะแก้กันฟันนะมีความผูกพันละอันที่เหนียวแน่นร่วมกันนะเราอยู่แยกหมู่เฮาตายครอบครัวต้องอาศัยด้วยความแน่นแฟ้น
ความฮักกันในบ้าน
เจียว เลยเนาะ
อูเรื่องเศร้าไอ้ก็อูไปแล้วซอมาแต้วแต้วไอ้ก็ตึงบ่เข้าใจ
โอ้
สู่เข้าไปตังใน
มาได้เข้าไปเตี่ย
ใครถามนี่กาเสียก่อน ประตูจะมีกี่ประตูที่ไปดู ที่ไปส่อง ก็ขอจะถามอีน้องมันจะมีกี่ป่องกี่บ้าน
ป้อบ้านป้อมีกี่ประตูเสี่ยงไป3 ล้านเนี่ย มีไปซาวก็ไอ้ แค่มีประตู
เสาบอกว่ามีสองเสา มีเสามงคลกับเสานางพระยา เปรียบเป็นสามีกับและภรรยาที่เหลือก็เปรียบเป็นลูกเป็นเต้าแล้วประตูจะมีกี่ประตูจะได้ส่องได้ดูก่อนเรา จีมเฮือนไม่เลี้ยงลุงอรุณ
ข้าพเจ้าอาจารย์มาสอนงานบ้านใหม่สู่ก็แม่ถามไว้เอ็นดูตะสู่บอกกองแม่ถามก็ยังบอกไปเปิดดูถามเรื่องประตูแม่อู้อยู่ที่เก่าพอเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนต้นนะสมัยอนัตตรายวุ่นวายตึงบ่เข้าบ่เดียวมาซอสองหน้าคนเท่าบอกกู้เฝ้าว่าอู้
โอ้โหมันหันประตูหน้าเนี่ยประตูเดียวทางในมันได้เงินจ้ะ
ข้าแม่ส่องดูมีสามประตูเต้าอีสามประตูนี้มีปริศนา
สี่กะ อีไม่ว่าสี่ อีไม่ว่าสี่
สามประตูแต่กาคิงกับไปอย่างแหมาสอนที่นี่
อีไม่ว่าสี่
เปิ้นว่าบ้านใหม่หลังงามมันมีสามประตูเต้านี้
อ๋อฮะจะเชื่อเจ้าของบ้านกูฮะมาเชื่อหรือ
โอ้โหแล้วไอ้มาถามเจ้าอย่าง อุ้ยวะ
ทางเจ้าของบอกว่ามีสี่
เจ้าว่ามีสาม
พัชรีจะได้ว่ามีสาม
เชื่อเจ้านี่
หาใครบินหลังตาม จะถามพัชรีคู่ข้างโอ้ย เฮาก็ต้องซอดีดีพัช
หัวกันละ
รีเมื่อมานั่งกลางฮันอีเม่ว่าสี่พัชรีว่าสามแล้วเฮาจะเชื่อภายในกันดี
ป้อมีสามเนาะป้อเนาะ
อีเม่บอกว่าสี่อ่ะ
ฮะ สาม
สูว่าสามฮะจะว่าสามบาเดียวไข่ถามคนงามสาวจีบาเดียวไข่ถามตั้งพัชรี ก้อยอู้ก้อยจ๋าพี่อายะนับจะได้ว่ามานับเป็นแสบห่อตึงเพิกขวาแยงตึงเพิกซ้าย
มีสามประตูไอ้ยาบะซองพอที
จีมหนึ่งสองสามนี่เป็นประตูแบบใดเอ้า
ฟังฟังฟังกันละมังใส่เข้าละสุมาคนเท่าเมืองมาซอตัวกัน หนึ่งประตูเงินประตูคำฮือสู่จำไว้ก่อน
ประตูเงินประตูคำ
จะอู้ละเป็นปีศแน่สองอันแน่สองตาละสถาพี่น้องก่อนว่าอู้กันจนพร้อมสู่ไปส่องประตูเงินประตูคำ
อันที่หนึ่งนี่ประตูเงินประตูคำ
หนึ่งประตูเงินประตูคำ
จะใน
ประตูเงินประตูคำมาเจ้าจะบอกจนพร้อมประตูที่สองคือประตูสวรรค์การบะฮูก็ยังได้ห้ามคนบางแง่มาจำเป็นได้ห้อง
ล่ะ
มีแผวประตูแหมที่ประตูแสนผีจะบอกพี่น้อง
โอ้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 ตบปาก บ้านใหม่ปะแท้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ เสียงจะเป็น2 ล้าน3 ล้าน โอ้ประตูเงินประตูคำประตูสวรรค์บอกว่ามาคัดโหนประตูแสนพีเนี่ย
โห
บ้านใหม่เปิ้ลอ่ะมึงเอากรรมบดีมาค่ะมาว่า
โหบัจเจกรรมดี ก็ประตูแสนผีนะกะไอ้
เอ้ย อ๋อโอ้ย
เจ้าถึงว่ามันจะเป็นประตูสามประตูนี้เนี่ยมันจะมีปริศนาอยู่ในห้อง
อ๋อ อ๋อมันมีปริศนา
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวจะต้องขยายความของกำหนึ่ง
จะต้องขยายออกมาแหม โอ้ย
ไปขยายนักตาให้อย่าบอด
จะบอดได้จะได้
ประกาศประกาศ
ประกาศประกาศ
แม่อุ้ยแม่มอน
แม่อุ้ยแม่มอน
ใครกินข้าวอิ่มแล้ว
ทำไม
กรุณาปีกมานั่งหน้าผามอย่างเดิม
โอ้
อย่าปีกบานเตือ
โอ้บัดเดี๋ยวนี้สีน้ำเงินแดงห้ามมีหน้าเวทีเนี่ย
<laughs> ใช่อย่างเก้าอี้
ก็ <laughs> แม่อุ้ยจะไปเปลี่ยนผ้า
ตอนนี้โต๊ะหน้า
เจ้า
โดนเจ้าหมูละหมดแล้ว
ไอ้ เดี๋ยวแม่อุ้ยเดี๋ยวเปิ้ลจะค้นมาต้อมๆกันเฮ้
ใจตอนนี้อีแม่อยู่บ้านแล้ว
นี่อย่างอะเจ้า
แต่ว่าหลานยังมาฮับเตือ
อ๋อที่แม่อุ้ยนั่งฟังซอนี่ก็นึกว่าฟังเสียงไอ้ธวัชปูนอี
ไปว่า
อย่างอ่ะ
ลูกกูมาฮับ
<laughs> ไปว่าที่บ่เมื่อนี่ไปว่าลูกบ่มาฮับเตืออีเนาะโอ้ก็นึกว่าใครพอจ้างซอก็ใจฟังม่วนอีบ่ใจสักกำค่ะ
โทรหามานานนี่ได้ก็ได้นี่มันจริงบัดเอ๊ะเนี่ยมันบอกมาฮับจะบัดเดียวเนี่ยนะ เฮ้ย ฮะ อ๋อเดี๋ยวเขาเอามาให้
เจ้ากระเดียวก็เอามาก็ได้แม่เจ้าเจ้าอย่าง มันได้กินเจ้ามันจะก้อยอะค่ะ
ครับ มันจะก้อย
เจ้า
สรุปแล้วมีสามประตู
มีสามประตูเจ้า
ถามบ้านใหม่จนเสี่ยงก่อนเนอะถึงจะลงไปอีกก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีแล้ว
ห้ามลวกเส้นกันเนอะห้ามลวกเส้นเด้อ
หมดแล้ว อ๋อ
เหลือไว้5ถ้วยวันเดียวนี่กว่าเขาจะซอแล้วมันกับปะทุ
เปิ้นอุปเป็นหยังเพราะว่าตะกี้นี่ถ้าเปิ้น กระเดียวถ้าซอแล้วสักดีกับไอ้
นี่หยัง
ตะกี้เปิ้นลวกมานี่ปริมาณมันมีมุกอีมันก็
แม่
ถ้าซอแล้วนี่มันจะมีเพ จะได้กินนักแหมน้อยอ่ะ
โอ้แต่อีเฮ้ยมันจะได้กินนักทำน้อยเนาะเขากินแต่เจ้าเขาได้กินน้อยเดียว
กินนักแหมน้อย กินน้อยเดียวอ่ะ
เออน่ะเขาได้กินนัก
ได้กินนัก
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เจ้าปี
อำกำ นั่นแหละ เจ้าปีก็อิดละฮะ
เอาดึงมือมันยัง ตามที่ก็ได้ส่องได้ดูพัชรีก็ว่ามีสามประตู ข้าจะอู้กับสูอันสามประตูเป็นอย่างใดกู้เฝ้าว่าประตูก็อันที่หนึ่งสูมาบอกกะฮือฟังเตเจ้า
เจ้า
ยามมาอู้กับกู้เฝ้าว่ามันเป็นอย่างใดประตูเงินประตูคำ
ประตูเงินประตูคำนี่เนาะ
มาโซงานนี้มันบ่ใจงานแต่งบ่จะมีประตูเงินบ่จะมีประตูทอง ตามกติไอมาส่อง ตามที่ธวัชมาหันแยงตึงตังหน้าแยงตึงตังหลังน้ำใสใจงามจากเจ้าภาพเก่า
ขอบคุณเจ้า มา ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพเก่านะเจ้าแม่นะเนาะแม่เนาะ
จี จะท่านสุภากร ไผ่โอ้อันนี้ไผ่อ่ะ
ขอขอบคุณนั่นนะ ได้คัดเอาขวัญหง เดินทางมาจากฮ่องก
ฮ่องกงกะป้าหนานบอกกับด้วย
ง เปิ้ล ว่าเดี๋ยวเจ้าปีแล้วก่อนผู้หญิงอยู่เฮ้ย
ชื่อฮ่องกงเหรอไม่ใช่นะ
ชื่อฮ่องกงอ่ะ มิสเตอร์อีกอะไอ้ตัวว่ามิสเตอร์สูไปว่าป้อเลี้ยงบัถูกป้อนานเจ้ามิสเตอร์อย่างก็
นี่มิสเตอร์อย่างป้าหนาน
ฮะ
มิสเตอร์อย่างก็
ป้อนั่งเนี่ยบอกป้อมท่านไปอยู่บนหันเถอะบอก
ผมจะได้ถามได้อ่ะ
จะได้ถาม
ชิวเยืองเยือง
ฮะ
ชิวเยืองเยือง
ชิวเยืองเยือง
เอา
ไอ้ต้องสองฮ่องกงเราสูว่าเรา
มิสเตอร์เซียวยังยัง
แล้วมันจะไปกำซออย่างนั้นบัดเดียวเนี่ย
อันสูเนี่ย有西有呀，西呀西呀西样样啊，哎，卖这200呀，有些就卖很多呀，等你们200你们200呀，烧样样啊，
ไอ้อย่างก็
เดี๋ยวจะมา200ตอนนี้มาละ200
มิสเตอร์ชิวเยืองเยือง ชิวเยืองเยืองจนเลย
ฮะว่าเจ้า เนี่ยได้ปั่นปอนเป็น
โอ้
ภาษาฮ่องกง
ป้อนเป็นภาษาฮ่องกงกันน่ะป้อเป็นลูกหลานของป้อเนี่ยเนาะ ชิวเยืองเยือง
ลูกหลานไผ่บงนาตั้งใดน่ะ ลูกหลานไผ่ไปเกิดตั้งฮ่องกงน่ะ เอาผีผู้แย่เดียวกันกันเนี่ยบอก เฮ้ยผีผู้แย่เดียวกันนะเนี่ย
มิสเตอร์ชิวเยียงเยียง อ๋อต้องลงสระเอืองเนอะ อ่ะกะปิเอา
ตรงเชี่ยวเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเชี่ยวเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
ต้อง ซอเป็นภาษานี้ อันเปิดอย่าฟังมาออก
มิสเตอร์เชี่ยวเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ ขอบคุณกับตั้งสี่เสียงเสียงอ่ะ ติดไม่ใช่ค่ะ
เจ้าสี่เสียงเสียงไหนมา ชิวเยียงเยียง
เอาชิวยัง
คิดอยู่เว้ย
ขอบคุณตั้งชิวยังยัง
เจ้า
ที่เอาลังวันมาปั่น ขอบคุณที่ยื่นมาบนผามมิสเตอร์ชิวยังยังปั่นมา 200 Thank you thank you very much ให้กับธวัชและพัชรีสาวน้อย
ชิวเยียงเยียง เจ้า
เอากลับมาให้คนลอยขอขอบคุณชิวเยียงเยียง
ขอขอบคุณมิสเตอร์ชิวเยียงเยียงพี่น้อง
น้ำจิตน้ำใจกับเปิ้นอยู่ฮ่องกง บัจใจจะอู้ได้ไปเปลืองลูกจากต่างบ้านต่างเมืองท่านชิวเยียงเยียงเอามาปั่นที่นี่ขอบคุณนะเป็นนักเป็นนาเอาผีปู่เนี่ยมาตึงกันวันนี้
มาด้านจะเป็นเคยพ่อนานเนี่ยก้า
จีมท่านชิวเยียงเยียง
เธอว่าเป็นลูกเป็นหลานแต่เล่าของเจ้าภาพเก่าและก็คือป้อแนน ได้เดินตางร่วมกันร่วมงานมาจากต่างประเทศเอาแม่ปนจังสอนนั่งหามาขอบคุณรางวัลเฮือไอสังเกตเดินต่างมาต่างประเทศร่วมก็บ้านใหม่ หลัง
อันนั้นแม่สาโคนเอาอย่างไปน่ะ
จากคน
อาหารว่างก็แม่สาคอน
จะขอขอบคุณสำหรับลูกเต้าของป้อแน่นะได้เอาแม่ปันตะกี้มาเฮือทวัดกลางผาพร้อมรางวัลจ้างโซสาวน้อยมิสเตอร์ชิวเยืองเยืองเอามาปั่นจ้างโซปืนเมือง200จีม และน้อง
บัดเดียวกันลูกเคยปันแล้วแต่ป้อนนานยังบ่ได้ปัน
บึดก่อน
แม่นก่อพัชรีคนงามแม่สาครก็ยังก็บ่ฮือ
แม่สาครอิดอยู่
เฮาละจะอู้จะจ๋าพัชรีสูจะไปดื้อปึ๊ดหนึ่งพ่อสาครตึงแม่สาครตึงจะฮือพ่อนางป้าสืบตึงจะมา
เจ้า
ห้ามไปก่อนเนาะห้ามไปก่อนห้ามไปก่อน
เจ้า
มาพอรายการตั้งที่ประตู ฮือสูก้อยอู้ก้อยจ๋าประตูเงินประตูคำมันเป็นอย่างก็ได้จ้าก็ที่ไปก็ที่มาขยายความฮือกว้างเป็นอย่างได้ที่สู่อู้มา ความหมายประตูเงินประตูคำ
ประตูเงินประตูคำ
จี มที่เปิดห้องแบบนั้น
อายเป็นอาจังโซยังมาเข้าใจเนื้อโซเงินลำบากอีปอจะตายบางพ่องก็เมาแก่เมาขายได้เงินหลายสปายเข้าบ้านนะตึงละบัดได้ละกินละขโมยดวงเฮาละจะรวยหรือจะรวยแหมน้อย บกองได้เงินหลายล้านก็เข้าประตูบ้านแหมมากอม
เป็นประตูธุรกิจ
ประตูเงินประตูคำเจ้า
ติดต่อการขาย
จะบอกเพื่อตัวกู้ข้างได้เงินหลายล้านเข้าปากประตู เฮือสู่ก็ขึ้นใจดู เอาเข้าในประตูบ้าน อันนี้ตึงดีเหมือนกันนะได้เงินนะได้คำเอาเข้าประตูเงินล้าน
อ๋อ เอาไว้ต้อนรับแขก
และน้อง
มันเป็นรับประตูเงินล้านบ่ว่าจะกาตึงบ่ว่าจะขายต้อนรับญาติมิตรหญิงใจติดต่อประสานงานค้าขายที่นี่
เข้านี่
เลยก็เป็นประตูเงินเป็นประตูคำคือประตูอันนี้มันจะเป็นกับมหาเศรษฐีเงินจะไหลนองทองจะไหลมา
โอ้วันนี้ป้อแหนนไปเสาะสตางค์ได้เงิน200,000เอาเข้าประตูนี่หรอ
เอาไว้เปิ้นว่าฮับตอนเป็นปีเป็นน้องเปิ้นจะได้มาเอี่ยวแห่ อู้กันเรื่องทรัพย์สินเงินตาจะก้าจะขายจะอู้กันที่นี่เลยเป็นประตูเงินเลยเป็นประตูคำมันจะร่ำจะรวยกันด้วยประตูอันนี้
แม่แล้วเจ้า
จีมอันที่สองมันเป็นประตูอันใด
ประตูที่สองแล้วก็ต้องมีไว้หลังน้อยหลังใหญ่แล้วก็มีเหมือนกันประตูที่สองห้องประตูสวรรค์บ้านไผ่บ้านมันนะพักผ่อนเต็มที่ผัวฮักกับเมียฮักทำงานหิมตายพักร่างกายก็เข้าประตูนี้ อู้กันนะกูวันนะกูวิบางครั้งก็เล่นนะจูจีสองคน ประตูสวรรค์ละปันในพักผ่อนนะเอาไว้พักผ่อนนะย่อนตนขอขอบคุณเจ้าป่านเมื่อแหมหน รางวัลเอามาปันน้องลูกขอขอบคุณสำหรับรางวัลนะปั้นเอามาปันขัองเจ้าภาพเรา
รุ่งอรุณบูชาเนตรนี่กะ อ๋อครับ อ๋อคร บ
ขอบคุณนะเจ้าสำหรับคุณแม่เลี้ยงรุ่งอรุณเนาะขอบคุณเจ้า
คู่ชีวิตของ พันตำรวจโทสุปกรณ์ขอบคุณน้ำใจแต่ตักแม่รุ่งอรุณเอามามอบมาปานยามเมื่อคืนเฮือนใหม่หลังงามได้เอามาปั่นแจ้งโซสาวน้อยขอฮือเป็นกำลังใจเป็นความเมตตายื่นมาคนลอยวันนี้ตาหวานมาคอยจ้างปีจ้างจ้อยเฮาตึงบ่ไปตังได้ มาซอห้ำขึ้นเนินใหม่หลังงามแม่เลี้ยงลูกอารุณก็ได้ปั่นน้ำใจ ยื่นฮือคนใบสองใบตั้งนี้ต่อไป